ผักยสบายดีทุกคนภูพอกับแม่คอมคือเก่าคือเดิมที่เพิ่มเติมวันนี้คือลงมาหมัดเขาซอยพอคอมเนาะแม่คอมก็ห้าก็ลงมาพอคอมนํะหมัดแล้วสองหายเลยเนะาะห้นี่ก็ห้อันโตที่มีกกจิกอยูนเดนน่ะหมัดเขาหัวสงบเสกเงีบอยู่แต่ก่อนสิ ขัดเข่าค้นเข่าซอยพอเข้อมานิกาะคอถ่ายคลิปก่อนจักบาทเนาะทุกคนโอ้ยพัดแตพัดเตเกี่ยวข้ามาตัดข,ามา,ดขามานี่ยังบนไดมีคลิปจ้าคลิปเลยปีนี่จนอันพอเข้ามตัดข่าวซุกแล้วโยกหนึ่งแล้วเนาะ เมาผุดเดียวตั so ้งแต่บ yeah, ่ายโมงผัวหัค่อมนะบ่ายเลยพี่น้องมัดเข่ามัดเขาถักผ่อนจักโยกเลยเถอะผ่อนละอือสามแดดสามโยกแดดแห้งหาละโยกหาละโยกโอ้ยมันแดดแห้งอีล๋พี่น้องเอ้ยวันวันนี่ก็มาอนี้เนี่ยค่อมว่านนี่ก็ยังเซ่เขามานอนอยู่ห่ม กินลาบเา่าใส่มาเครือขืนว้าก็เพาะจังมาขื่นบาทนี่หฮหมัดเขากับมัดเขาอันตัดเนาะเบแมนเขาเกี่ยวเนาะทุกคนก็ซีอันบบยากปันไดดอกเพราะว่าลึ่งมือแล้วบางคนเขาเจะว่ามาัดหมัดเขาตาัดนี่ยากเากเขาจะว่าแต่สําหรับแม่ค้อมว่ากัธรรมาดา กับไ,ได้เวายากปานนันว่านี่พอคอมผลจัดการไปสามสามไฮเนาะผลตัดมันนี้ก็มัดมัดตามถิดไ่ทิ่ผลตัดเมื่อวานนี้มันนี่สงสัยสีเดอกหมรืบบร่มหดเดอกแล้วคนเขาว,ว่านนี่ก็แปดโมงแรงจึงได้ขึ้นหดเทือนเนาะพร้อมทั้งลูกทั้งเต้า <c oughs> มัดเข่าขมือนี่ก็สบายดอกมันมันบบได้อันนั้นบบได้พิธีพิธันคือข้าวตะกี้กข้าวตะกี้นั้นหว้วยหัวข่าวหัวมัดเพื่อไงต้องเพียงกัรลอยซอยพหแล้ว่ให้มัดห่วงใส่อันตอแกแจกดีเพราะว่าข้าเจ้าตีเอานะตะกี้นะฟาดเอาอตีเอาเขาน่ะขน,ะขนันห่วงได้ที่ไปมัดอยู่อันที่ถือ ที่ถืตอตอ,อกมตหมัดว่าไว้มันกับบอลนอนเนาะเสียไปอีกข้าเจ้าเกี่ยวเห็ดเป็นกรรมสอมงามๆตะกี้มันขมือเนี่ยมันท่านสมัยแหละพี่น้องเลยแบบว่ามันบวได้พลาดได้ตีอะไรไม่แต่หลดปัน่นโลดเห็ดงามเห็ดเกี่ยงก็ได้มันกับออกเป็นเพื่องมุนออกมาคือเก่ามันก็เลยแบบว่าเห็ดขมือในวันพิธีพิธันคือตะกี้ได้ เสอสิแล้วแถวหนึ่งกะใสเวลาเพิ่งเติบเนาะนิกพอขอมพันผดนย่างไปกาบได้หมัดหนึ่งผัดือลบมากาดแม่คอมผัดือไปเลยแต่สนพี่ฮะแม่ข้อมผัดือแต่สนพี่กวกกวกวกไปหอดหมัดพ่อหมัดแล้วก็หมัดแล้วก็ฮือไปต่ออีพันผืนย่างผาไปพ่อมัดผัดือ พอดเข่าลบมามันประสอดตามะคอมหมัดหนูบ<ะ>มามานลายมาเลยเออลูุบก็คือปีนคือปีนมาปัน่นไปปั่นมาอ่ะเดี๋ยวไม่ข้อมืนก็สิไปอันเอาต่อออกมาหมัดคือกันเนาะได้เข่ากันยังบบลายดอกพี่น้องเอ้ยยังหน้าแถวเดียวนี่แหละสรุปเสียกันกันกนี่เด้นี่ แถวต้นหนาหานี่สื่อลงไปเลยนี่หอดคุ้งพายน้าน,านาอันแถวต้นนี้กันยังหน้าจังไห้ยังสองสี่ยังสี่ห้ยห้าหกเจ็ดทั้งตะกะเนี่ยสิครึง่งเลยได้หัวคอมเนาะก็หันแล้วยังว่ามัน,นออสิเครึง่งเลยได้หน้าเขานี่ห้องหน้าบ่ไลยพี่น้องเออนีน่น้าเทวงอันนี้แหละนี่ ลงไป้ฮอ่นี่แต่ก็สุดนี่นะแต่ก็แถวนั่นเล่งขึ้นมาก็ะฮอดอันป่าต้นจิกนี่ก็สุดสผ้ากั๊มนั่นตัวที่เป็นเคียวๆใบฝุ่นกับของอันหน้าไอาอันนั้นก็ได้หน้าบริไลนะสองพ่อเมียเห็ดพอดีพอดีลอยแล้วอันพร้อมบ้านพร้อมเมืองขั้นวันสะอันแน,น่กับ แล้วน้ำล้างหมูประมาณทิดนี่แหละหมูแล้วทิศก่อทิดหนึงหมูแล้วก่อนประมาณทิดหนึงเข้ากันแล้วข้างหน้าบริไลเนะ <c oughs> าะทั้งในก็น่าประทับคนกันเซลลอยู่พอทั้งหน้ากันเ,เตี้ยงเน,ะนาะปั่นเขาทึ่นทื่นอยู่พกกูกระไรหน้าเ,เตี้ยงทั้งหน้ากัน ต่อๆอนอนๆหนึ่งๆกันขึ้นจักรถแล้วมันมน,นี่เกี่ยวได้จักไห้เลยคือวายแทบบอกคือวายแทบเกี่ยวนะโอ้ยโล่เธอได้แล้วพอเจมไปขายเขานะ่ะเป็นบุรียิน เขาไดละเขาใหม่นะ 6, 6, อ๋อโอเคถ้าไปทามมืนอน่คือหกแปถ้าทาม,ข,ามข้ามือน่คือหกแปว้าวลงไหวลงว่าแท้เอ่อหกพัน เดตราคาเขาพอเจมไปค้ายเหมือนอยู่ห้องซีใหญ่เนาะห้องซีได้กับบุหูหลอกทุกคนโล่หนึ่งหกพันกับเจ็ดร่อยกีบสำหรับเขาใหม่นี่เขาแหงแบบนี้นะเขาไปซีไปปั่นแล้วเขาเปลือกไปค้ายนะ่ะหกพันเจ็ดานิเขาเก้าเขาเก้าแต่พี่กายนี่โลห0กพันเนาะหกพันถวนแล้ประมา ข่าวก่อนเนาะทุกคน,นจักน้อยจากพ่อ,อ,อกันอีกตอนนี้เจ็ดโมงเราทุกคนยังอยู่ในเมื่อเฮือนหลังจากที่มัดเข่าแล้วอะกันต่อใส่ค้นเข่าขึ้นมาว่าอิฐในถูกเพืองเนาะคนหน่อยกันลงมาน้าแตะเวนพมแหละยังบ่ทัาได้เมื่อกินเข่าแรงเลยคนหน่อยก็ดีสบายดีลูกขึ้นไปสบายดีปันลงก่อนไหมโอ้ยผันเพื่ออยู่ในนี้ผู้อคอมกับผู้เหน็นหนองงวยงวยอยู่ในผู้ รอบสุดท้ายเราตะค้อนมาเนี่อันค้นเขามัดเพื่องเนาะสามหลดเจ็ดโมงมาเนี่ขึ้นนี่แปดโมงแรงว่านี่แปดโมงเนาะมันนี่เจ็ดโมงขนาดเราพอข้อมลงหมัดหมัดเขาตั้งแต่บ่ายโมงพักผ่อนสามเถื่อเท่านั้นเนี่ยค่ะพักผ่อนสามหยก มีไหอันไฮนี่ไฮตัวนี้แล้วเนาะมันบ่อเต็มหลดเนาะสองสองไหหรือวสองหลดที่ขึ้นมาก่อนนั่นสวดเลยบ่อได้ไต่ฟื้นไต่ไฟดอกพี่น้องเอ้ยนี่นะแสงเดือนลุล้วนเอาสบายดีปลาลูกเร็วปลาอะไรลูกเอานบมือสูงๆงติหละลูกหยนบงาม สะบายดีบายดีสัะบายดีป้าป้าแหละลุงีลุงโอ๊ยโดดลงแหงพดหย่อแหงพดลโอ้ยผู้ทุกคนแสงสว่างเฮากับผมแรงแรงพลังแรงพลังงานแสง ดวงใหญ่เนาะสอดส่องไปถั่วทวีปเลยฮะมัวร์บนตะกู่ใจฮิจจักฮิจจักฮิจจัเอาครับอย่ากินข่าวแล้วกินข่าวบ่กินข่าวกับอดอ้าวจากไหนกับพ่อพาเมื่ออะไรนี่เอาเบิร์นไปยังกันนะงูเด้กูอย่าลงไปได้ยันงูคือนั่งขาอยู่นี่ ้คัมมืดแล้วงูลอยมาได้คัมมืดแล้วงูลอยมาได้ตกได้หันเสียงไพอุ่นๆเลยใช่ขึ้นรถขึ้นรถขับไปในทางง่ายๆพอสิพาเมื่อแล้วเอาเอ้าเอาเอาเอ้าขามาแครนตัวฟ้ยขามะแครนค่ะค่ะแครนตะเกียร์ไร แม่ว่าให้จอดว่าอยู่หัวม่วงไม่ด้บัวห้วเขาตลางเดเล่าว่ะหลังเล่าเอไปเมื่อก่อนขอเสียนอัดประตูก่อนนี่ขับไปขับไปลูกขับไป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 โอ้ยหนาความลงนะขอบคุกกันคลิปหนาเด้อพี่น้องทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาพีลาน่องไว้นี้เนาะสบายดี b y